เอาอีกแล้วครับดูรูปร่างส่วนสูงตรงนี้ครับฝ่ายเงินเงินกับฝ่ายแดงครับเพื่อนๆรักใครชอบใครครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับมวยคู่นี้เป็นคู่เอกของศึกมวยมันวันศุกร์ครับเพื่อนๆครับ ต้องบอกว่าคนดูก็แน่นอีกเหมือนเคยครับ ที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่ตรงนี้ฝ่ายแดงครับเสาโทครับเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมเสาโทออัจฉริยะ ฝ่ายน้ำเงินหยกมรกตวสังประไพครับเป็นนักมวยรูปร่างเอวชะลูดตูดปอดอีกหนึ่งคน ดูมวยแบบใจเป็นกลางครับ ดูกันแบบไม่มีราคา เตะโอ้ยเตะหลุย เอายังไงครับ นี่ครับแข้งซ้าย นี่ครับดักจังหวะกันครับคนละดอกคนละทีครับ เพื่อนๆก็ดูไว้พร้อมกันนะครับนี่มีศอกครับเสาโท ยับไปก่อนยับไปก่อนเตรียมตัว ระวัง ยังไม่ได้ออกแข้งกันสักเท่าไหร่นะครับเป็นมวยที่จังหวะฝีมือคล้ายๆกันทั้งคู่ครับ หาเหลี่ยมหาโอกาสออกแข้งใครออกก่อนคนนั้นก็น่าจะได้เปรียบแต่ว่าถ้าออกก่อนแล้วไม่โดนก็ซวยไปครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับเสาโทเดินเข้าหาออกแข้งขวาไปหนึ่งที หยกมรกตพยายามจะตามไปเตะซ้ายครับ ดูเกมครับนี่ครับยับไปก่อนยับไปก่อนไม่มีใครกลัวใครครับดูจากสีหน้าแววตานะตอนนี้ สลับซ้ายขวาแล้วก็โอ้โห เหมือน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  เป็นหมื่นหมื่นเฮียจากของเราที่อยู่หัน นี่ครับอย่างที่บอกครับเป็นเกมชิงจังหวะครับใครเตะหลุดก็โดนโอ้โหลูกนี้ไม่หลุดนะลูกนี้เต็มเต็มครับแข้งซ้าย ซ้ายไปขวาขึ้น นี่ครับซ้ายมาโอ้ซ้ายหนักนะสำหรับหยกมรกตครับแข้งซ้ายหนักครับ โอ้ยพยายามจะเตะซ้ายแล้วก็ตามด้วยเตะขวา ปักศอกซ้ายไปหนึ่งทีหยกมรกตพยายามจะศอกคืน ย้ำอีกทีนะครับนี่เป็นยกที่สามครับ โอ้ยแข้งซ้ายน่ากลัวนะ จังหวะฝีมือครับแต่พื้นเพเดิมๆของเจ้าเสาโทนี่เป็นมวยเข่านะครับ มาดูที่วงในไล่แขนกันบ้างครับ จังหวะวงในไล่แขนสู้ตี ดูครับดูจังหวะการกดแขนครับ เป็นไงกันบ้างครับดูมาถึงตรงนี้ครับบรรยากาศเสียงเชียร์ต่างๆนานาครับ พอจะนึกมวยชอบออกกันหรือยังครับ ก็พอใจแล้วครับสำหรับทีมงานของเสาโทครับ ถอยออกมาครับแล้วก็รอจังหวะดักเสียบแข้ง นี่ครับโอ้ยเสียบคนละที่ เอาแล้วไล่แขนกันปั้นป่วนแล้ว พยายามเดินแล้วออกแข้งซ้ายครับขยันออกอาวุธครับ นี่ครับตีซ้าย เสาโทก็พยายามนี่ครับการเอาไว้ครับ ใช้ความเก๋าเอาตัวรอด นี่ครับเกี่ยวโอ้ย ดูท่าจะค่อยๆเล่นค่อยๆทำครับไม่ได้ผลีผามมาก แข้งซ้ายบน ยกสุดท้ายครับ ดูจังหวะวงในครับเพื่อนๆคิดว่าไงครับนี่ครับดักแข้งขวา ไปเข่าซ้ายมาขยันแล้วก็ปั้มแล้วก็ตีครับ เอา ดึงลงมาดึงลงมากรรมการก็มาห้ามไว้ก่อนครับเอาครับเสาโท เสาโทเอาไงป้องกันตัวครับจังหวะนี้ คนหนึ่งเดินทำคนหนึ่งก็โชว์การป้องกันตัวครับ ก็ขอโทษนะครับผมบอกยังผิดไปก็ขออภัยไว้น้ำด้วยครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ เอาแล้ว ยกสุดท้ายไม่มีใครเข้าโบกมือหย่อยๆ บอกน้องจะไปชายแดนครับ ดูมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆชอบใครแล้วก็คิดว่าใครชนะนะครับก็ฝากคอมเมนต์ แล้วก็แสดงทัศนะกันด้วยครับอย่างที่ผมเคยบอกประจำครับสำหรับช่อง YouTube Sor phattanachai นั่นเป็นช่องของคนที่รักมวยชอบมวยเท่านั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้เลยนะครับก็คือถ้าชอบมวยเราก็คือพวกเดียวกันนะครับก็มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการแบบทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ครับแล้วก็แสดงทัศนะกันเข้ามาได้ครับ ถ้าผมมาเวทีก็จะถ่ายไปฝากแบบนี้เป็นประจำครับเพื่อนๆคิดว่าใครชนะคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ กรรมการหยิบใบคะแนนใบที่สามชูไปให้กับเสาโทตีลังกาไปหนึ่งดอกครับโอ้โห ไปดูหลังเกมกันครับ